สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ วันนี้มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการรีวิวในฐานะของผู้เล่นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ pro player หรือผู้ที่รู้ข้อมูลเชิงลึกของเกมขนาดนั้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ข้อมูลบางอย่างถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาลุยกันเลยนะ ตัวเกมสอนให้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะ โอเคนะครับ ใส่ไปเลย Sky9TV เช่นเคยนะ กดตกลงนะครับ โอเคเลยนะครับ โป้งเล้งเอาให้นะ ต่อมาตึงนะ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เพื่อไม่เป็นการรบกวนอ่ะ ต่อมากดตรงนี้ครับ เขาให้เลือกน่าจะเป็นจ็อบหรือเปล่านะ ปึ้งก็ให้นะครับไปเลย นี่ กด X ออกไป แล้วก็มาดูที่ job นี่ไง job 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 ตัวนี้นะครับ เลือกงานนะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ มาเกมแรกนะครับ นี่ โอ้ มาดูนี่ซิว่ามุมกล้องมีอะไรบ้างนะครับอ๋อขั้นต้นเราจะได้ขับรถตู้นะ นี่ครับ มีแค่2มุมมองนะครับ2มุมมองนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังเป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอเค สตาร์ทนะครับ ตึ้งก็ให้ นี่ สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ไปเลย ปุ้นปุ้นนะ ข้างบนขวาก็จะมี เอ้ย เดี๋ยวก่อน เบรก ทำไมผมเลี้ยวไม่ได้อะอ๋อ นี่ไฟเลี้ยวนี่นะ อันนี้มันเป็นไฟเลี้ยวอ๋อแล้วเราจะเลี้ยวยังไงวะ ถอย ถอย R R ถอย เบรก หรือว่าเขาให้เราเอียง เฮ้ย ช้าก่อน เอียงเหรอ อ๋อ เอียงโทรศัพท์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ตั้งค่าก่อน setting control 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 button นี่หรือเปล่า joystick โอเค ไป นี่ไง โอ้โห เมื่อกี้เดียวไม่ได้ ตัวเอ้ย นะ บายครับ ลุยต่อ กดดีครับ เกบือ ไปเลย นี่ มีเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เข้าท่าดีนะ แล้วก็ฟังก์ชันในตัวรถยนต์ก็มีพร้อมเลยนะครับ นี่ โอ้โหเราจะเลี้ยวซ้ายแล้ว เปิดไฟเลี้ยวสักหน่อยนะครับ เพื่อความสมจริง ไปเลย นี่นะครับ มุมกล้องก็เลือกเอาตามที่เราถนัดเลยว่าแล้วไปเลยไปตามทางที่ Google Map บอกไว้ ให้วิ่ง 50 มั้ง แล้ว เลขไมล์เราอยู่ไหนอะ เลขไมล์เราทำไมไม่มีล่ะ โอเคนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย กดไฟเลี้ยวไว้เลย นี่ เอาเรื่องอยู่นะ ไอ้ตรงนั้นมีอู่ซ่อมเหรอ ข้างหน้าเป็นอู่ซ่อมครับ นี่ต้องวิ่งเลนขวาใช่ไหมเนี่ย และภาพบรรยากาศนั้นสุดยอดมากเลย ภาพสวยใช้ได้อยู่ครับ นะ เดี๋ยวผมขอมองข้างในหน่อยสิ นี่ไง โอ้ เลี้ยวแต่ละทีรถโยกเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย นี่ครับ ประมาณนี้เลยผมเปิดเสียงเกมเบานิดนึง เพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันดังกว่าเสียงที่ผมพูด แต่ว่า ผมไม่ได้ยินเลยปัญหานะครับ เราอัดหน้าจอกันบนมือถือกันสดๆเลยนะครับ นี่ มาแล้วนะ ทำให้ดูเลย ประมาณนี้นะครับ การขับรถ นี่มุมมอง ก็เลือกเอานะครับ นี่ปิดถนนด้วยระวัง ชะลอหน่อยชะลอหน่อย ไปต่อครับ อู้ยดูดิ ดูวิวข้างๆดีสวยดี นะครับ คาท่าครับ ไปเรื่อย ไม่รู้เดี๋ยวนะผมขอ อ๋อ นี่ไง เลขไมล์เรา อ๋อ อยู่ตรงนี้ข้างบนนะครับ ขอดูแมปได้ไหมเนี่ย เอานี่ไงแมป นี่ไงแมป ดูซิว่าเราใกล้ถึงหรือยัง โอ้ ดูดิ โอ้ แมปใช้ได้เลยนะ ผมว่ามันจะ ใหญ่น่าดูเลยนะครับ แมปใหญ่น่าดูเลย เดี๋ยวมันเลื่อนไปไหนแล้วมันหายไปแล้ว เนี่ย ในจุดที่มันยังไม่เปิดก็มีอยู่นะครับ นี่เรากำลังจะถึง จุดส่งสินค้านะครับ เนี่ย ตัวนี้ โอเค ใกล้ถึงละ ไปต่อเลย ปึ๊บ ไปครับ รถตู้เกียร์ออโต้นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวเมนูหน้าปัดตรงนี้ก็เยอะแยะมากมายให้เราเลือกได้ใช้กันปรับบเบาะได้หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟหน้าไฟหลัง รายละเอียดบนรถครบนะครับ โอเค เราใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันออกจากรถได้เดี๋ยวผมจอดก่อนเบรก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 เอียดก็ให้ นี่อะไร เบรกก่อน ขึ้นเบรกมือไว้แล้วก็ นี่ไง เราสามารถเดินออกจากรถได้ แต่ว่าเราไม่เห็นตัวละครเรา แต่ว่าเราออกมาได้นี่ไงครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่ นี่เราเดินเที่ยวได้ด้วย ในขอบเขตที่จำกัด เอ้ย โอ้ยสุดจัด เข้าไป นี่นั่นนะครับเฮ้ยดูดิรายละเอียดฝั่งนี้มีเยอะอยู่นะครับ เราก็ต้องไปเรียนรู้เอาว่า มีแต่มีไฟมีอะไรเนี่ย โทรศัพท์ทุกอย่าง โทรศัพท์ซ่อมรถพวกนี้นะครับ ปรับเบาะได้นี่ นี่ไง โอเค กดกลับไงอะ อ๋อนี่ไง cross โอเค ไปต่อครับ สูตรจริง รายละเอียดใช้ได้ครับ เฮ้ย เกมนี้สงสัยจะต้องมีติดเครื่องไว้ ผมว่าไม่รู้ว่ามันจะออนไลน์หรือเปล่านะครับ เฮ้ย NPC หรือคนเนี่ย ปกใคร NPC แน่เลย ขอโทษครับ โอ้ย เข้าเขตชุมชนมี รถประชาชน วิ่งไปมาด้วยนะครับ ต้องระวัง โอเคครับ ไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงโกดังแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ผ่านโกดังมา เหมือนในนี่เลย อินเด็ก <laughs> เอาละนะฮะ เลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวาซอยหน้า เปิดไฟเลี้ยวต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
ตอกแต๊กตอกแต๊ก
แล้วก็เลี้ยวซ้ายทันทีนะครับ แล้วก็ถึงจุดหมายซ้ายมือนะ เอาละดูสิ จอดตรงไหนได้ นู่นไง ลานสีขาว ไป ขับแบบสมจริงหน่อย ระมัดระวังนิดนึง <laughs> เบรก ค่อยๆจอดตรงไหน เอียด Open Cargo Open Cargo Open ยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เปิดตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ หรือว่าเราต้องลงจากรถไปเปิดโกดัง เดี๋ยวขอจอดให้มันไอ้นี่ก่อน จอดให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ฟืด ฟืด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 นี่เอียด
ถอยหลัง หนู
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง เอาลงจากรถดูสิปึ๊บ Close the door นี่ปิดประตูได้ด้วย แล้วก็รีโมทเหรอ ปึ้งปึ้งไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวใจเย็น Open Cargo อ๋อ เปิดประตู เดี๋ยว อันนี้เป็นรีโมทของไอ้นี่ ไม่ใช่ของไอ้นี่ รีโมทของรถ เปิดประตู cargo เหรอ เปิดไงอ่ะ เอ้า แล้วเปิดตรงไหนวะเนี่ย อ้าว งานงอกเลยคราวนี้ ตรงไหนคือการเปิดประตูของโกดังแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ เปิดประตูโกดังตรงไหน เดี๋ยวผมขอหาก่อน โอเค ผมหาอยู่พักใหญ่ๆ ผมรู้แล้วนะครับ ก็เวลาเรามาถึงจุดส่งสินค้านะครับ ให้เรามาเปิด ประตูรถก่อนนะครับ นี่ เปิดประตูรถก่อนนะครับ ฟึบ นี่นะ พร้อมที่จะลงสินค้า แล้วก็มาเปิดที่ ประตูอีกทีนะครับ มันก็จะมีคำว่าโหลดคาโก้ขึ้นมานะครับ กดเลย ปึ้งเข้าให้ นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ การส่งสินค้าเสร็จสมบูรณ์นะครับ go the next อะไรสักอย่างนะ ก็น่าจะกลับบ้านแหละมั้งนะครับ <laughs> แล้วก็ทำการปิดซะ ปิดประตูท้ายรถ อ๋อ อันนี้คือการมารับสินค้าไม่ใช่ส่งนะครับ เรามารับสินค้าจุดนี้เพื่อจะไปส่ง อีกจุดหนึ่งนะครับ โอเค งั้นก็ปิดเลย โอเค เรานี่มารับสินค้านะครับ อ๋อ โหลด อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
พ่อหนูก็นึกว่ามาส่ง
นี่นะครับ ก็ทำการ สตาร์ทรถนะฮะ เปิดไฟหน่อยมืดแล้วนะครับ ผมหาตั้งแต่ ไอ้นี่จนมืดเลยนะ โอ้ เดี๋ยว
โอ้
ไฟต่ำ ไฟต่ำ โอเค กดดีนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเลย โอเคนะครับ เราก็ไปส่งสินค้าตาม จุดที่ ตัวเกมกำหนดนั่นเองนะครับ มา ไฟเลี้ยวหน่อย นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ ปลายทางเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับ ช่วงที่ขับก็บรรยากาศประมาณนี้แหละก็ได้ขับโอ้มีคนรถแซงด้วยเดี๋ยวผู้เล่นหรือว่าโอ้ น่าจะ NPC นะ โอ้เบียดผมขอโทษครับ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 
ขับตรงขนาดนี้ พ่อขับตรงขนาดนี้น่าจะเป็น MOC แล้ว หนูพูดไม่เป็นนะ
โอ้เบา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 
ชน
โอเคนะครับ เจอกันที่จุดส่งสินค้าเลยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปก่อน โอเค ระหว่างทางนะครับ ผมเจอปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราขอลองแวะเติมน้ำมันดูหน่อยนะครับ ว่า มันจะ มีลักษณะการเติมน้ำมันยังไงนะครับ นี่ เปิดเอียดเอียดเอียด อึ๊บอ๋อกดไอ้นี่ได้เลย เดี๋ยวล็อกเบรกมือหน่อยนะครับ ดับเครื่องนะครับ แล้วก็กดตรงกลางนี่แหละ fill นะครับ refill นะ เติมยังอ่ะ เดี๋ยวนะ
เติมอยู่
น้ำมัน 99% ฝั่งขวาบน โอเค 100% โอ้ 101% โอเค เสร็จ โอเค แล้วตังเราอ่ะ ไม่รู้ว่าตังเราจ่ายยังไงนะ ไปต่อ
ไม่ต้องจ่ายหรอก
<laughs> มาแล้วนะครับ น้ำมันเรา 100% แล้ว โอเค ไปนะครับ เต็มถัง
เต็มถังแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไป <laughs> โอเคครับ เรา ถึงแล้ว แต่ว่าเราเลยนิดหน่อย เดี๋ยวกลับรถก่อน กลับรถก่อน กลับรถก่อน เฮ้ย
ชนบ้านแล้ว
นี่จุดเขียวนู่นแน่เลย โอเคนะครับ ก็ไม่น่าจะต้องถอยอะไร ถึงจุดแล้วน่าจะ จอดคล่อมสีเขียวได้เลยมั้ง ดูก่อน ปึ๊บ นี่ แล้วก็
ส่ง
ส่งคาโก้เลยนะครับ เสร็จ ไม่ต้องถอยเข้าซองนะครับ อันนี้อาจจะเป็นบางจุดนะผมว่า
แล้ว
บางจุดอาจจะต้องถอยเข้าซอง หรือบางจุดอาจจะไม่ต้องถอยก็ได้ คิดว่านะ อันนี้เดาเอานะครับ ต่อไป เขาจะให้ไปไหนต่อ ขอดูแมปก่อนนะครับ โอ้ย ทำไมแผนที่มันดูวับวับนะ อ๋อ เหมือนจะกลับไปบ้านเราหรือเปล่า เนี่ย วิ่งตัดมาเลยไม่ได้เหรอ โอ้ น่าจะเป็นบ้านเราเนาะ ตัวเนี้ย หรือเปล่า ขอดูก่อน ซูมเข้ามา จุดมุ่งหมายนี่คืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ครอสไปก่อนนะครับ ขอไปดูที่เมนูก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากส่งเสร็จนะ มีอะไรให้เราดูบ้าง แน่นอนรถเริ่มต้นเราเป็นรถตู้นะครับ แล้วก็น่าจะพัฒนาไปเป็นรถบรรทุกนะครับ
รถบรรทุกของคันใหญ่ๆ
เรามาดูตรงนี้หน่อย มี job มี garage มี map พวกนี้นะครับ อันนี้ map จุดที่เราอยู่เรามันจะค้างอยู่ในจุดเดิมที่เราอยู่ที่เราเล่นนะครับ นี่ไงเงินเรามี 3,000 แล้วนะครับ ขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น อ๋อ นี่ไง เราสามารถซื้อรถได้ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าแต่ง อันนี้แต่ง อันนี้รถตู้นะครับ สามารถแต่ง สีแต่งอะไรได้บ้างได้ด้วยนะครับ นี่ไง มันแต่งสีได้ด้วยนะ นี่ไง ก็ฟรี ฟรีมีสีดำกับสีขาวนะครับ ผมเอาดำก่อนดีกว่า ใช้ฟรีไปก่อน เพราะว่าสีอื่นมัน 1,000 นะ เอ้ย 1,000 เราก็มีตังค์อยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนสิว่ารถ สีเหลือง เอ้ย เหมือนไอ้นี่เลย
สวย
เหมือนDHL เลย <laughs> นะ เหมือน DHL เลยนะ
เอาอันนี้แหละ
เนี่ย สีเหลืองนะครับ สีแดงเนี่ยก็รถไปรษณีย์นะครับ ก็เราไม่ต้องซ้ำเขาแล้วกันนะ สีม่วงไปเลยไหม
ไม่พ่อไม่ได้เป็นผู้หญิง
สีดำแล้วกันนี่
มันจะมองเห็นทางไหมตอนมืดนะ
ฟรีนะ ฟรี
จะมองเห็น
ฟรีเราใช้ก่อน
พ่อจะมองเห็นรถไหมเนี่ยตอนมืดเนี่ย
อ้าวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ได้ แป๊บนึง อย่าเพิ่งพูดลูก ไม่แน่ใจว่า สีมันทำไมเปลี่ยนไม่ได้ ขอดูก่อนนะครับว่าทำไมสีเปลี่ยนไม่ อุ้ย นี่ไง โอ
เราซื้อคันนี้ได้แล้ว
้ 120,000นะครับ
130,000
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แต่งรถ อันนี้คือตลาด ในการซื้อ อันนี้ไม่ใช่รถของเราครับ อันนี้คือรถที่มีขายนะครับ รถที่มีขายนะ เนี่ย รถที่มีขายในตลาดครับ แล้วก็เราสามารถเลือกสีได้ประมาณนี้มากกว่านะ เราสามารถเลือกสีได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
เอาคันแรก คันนี้
เนี่ย อันนี้ก็มีขายแล้วก็เลือกสีเลือกระบบต่างๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องมีเงิน 35,000 ถึงจะซื้อได้ประมาณแบบนี้นะครับ อ๋อ เข้าใจละ
อ๋อ
หลังจากนั้น เรามาดูรถเราดีกว่า รถเราเลยเนี่ย กาลาดกันเลย
เอาสีอะไรพ่อ
ยังไม่ได้เหรอ รถเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ไง เราสามารถขายได้ นี่ไง เราเปลี่ยนสีได้ แต่ว่าต้องไปที่ customize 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 อยู่ไหนนะ customize รถเนี่ย นี่เขาบอกว่าอะไร customize is ดีอะไรทุกอย่างนะครับ นะผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าผม ต้องไปแปลถึงจะเข้าใจ มันใช้อยู่แล้วคันนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยมีพ่วงด้วยเหรอ
เอาพ่วงเอาพ่วง
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้
ยังไม่มีนะครับ มันทำอะไรได้บ้างแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวขอออกก่อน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 ออกตรงไหนนะออกตรงนี้โอเค Customize Map Drive View Setting ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกราฟิก อ่ะ โอเคผม ยังไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวนะ มันสามารถแต่งรถได้ไหมเนี่ย ไปที่ ตัวนี้หน่อยสกายไม่ได้อีกนะครับเปลี่ยนชื่อ เอ๊ะเราจะแต่งรถเราได้ยังไงนะ อย่ากดอย่ากดลูก เดี๋ยวนะ เราจะแต่งรถยังไงได้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนเดี๋ยวผมขอเวลาหาอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงตรงนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันคือไอ จุดซื้อของนี่หว่าซื้อรถนี่หว่าแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่ผม หาอยู่พักหนึ่ง <laughs> ก็ข้อความนี้แหละที่เขาบอกนะครับมันบอกว่าการ customize เนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้ในขณะนี้นะครับ ก็มันจะกลับมาอีกครั้งประมาณ 2-3 วันอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไม่แน่อาจจะ ต้องกลับไปที่อู่เราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในแมปเนี้ยนะเนี่ย เราอาจจะต้องกลับไปที่บ้านเราหรือเปล่านะครับหรือว่าไปที่ร้านอ๋อมันต้องไปที่ร้านหรือเปล่า เนี่ยร้านพวกเนี้ย เนี่ยร้านซ่อมร้านอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นมีร้านซ่อมอยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ดูอีกทีแล้วกันนะครับใครที่เล่นก็ลองไปแต่งรถกันดูนะครับซื้อรถมาขายได้แต่งได้ประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอเกมดีๆเกมใหม่ๆจะเอามาแนะนำแบบนี้อีกนะครับสวัสดีทุกท่านครับ